เฮาก็จะเอาพริกป่นแห้งลงไปผัดกับน้ำมัน หื้อมันหอมก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเฮาก็เอากากหมูตี้ทอดกรอบๆ แล้ว ถอกลงไปคลุกกับพริกป่นตี้คั่วกับน้ำมันหอมๆ นี่แหละครับผม คลุกเคล้าหื้อพริกเกาะกากหมู จากนั้นเนี่ยเฮาก็เอาเครื่องทอดสะปะป๋าปังตี้หันใส่ลงไป คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเลย ย้ำเน่อ ไฟจะไปแฮงนะจ๊ะ เดี๋ยวหอมเจียวจะแห้มไหม้หนา ง่ายขนาด น้ำพริกกากหมูใจ๊เวลาเยียะ 2 วันครับผม ถึงจะได้น้ำพริกกากหมูตี้หอมเครื่องสมุนไพรบ้านๆ กิ๋นกับข้าวหุงต๋อนเจ๊าๆ กับขนมเส้นก็ได้ หรือแม้แต่จะกิ๋นกู้กับข้าวกั๋นจิ้นก็ลำไปแหมแบบนะ สูตรนี้ใผจะเอาไปเยียะขายหรือไว้หื้อลูกหื้อหลานตันเต้าไว้กิ๋นเล่น
น้ำพริกกากหมูเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว รสชาติเผ็ด บอกเลยว่ารสชาตินี่คือเผ็ดเนาะ จะบ่เยียะเผ็ดก็คือใส่พริกลงไปน้อยๆ นะ พริกป่นดิบนะฮะ ตี้เฮาตำแล้วก็เอาไปคั่วนะครับ คั่วกับน้ำมันฮ้อนๆ